เกมที่แพสเตเดียมกำลังจะเริ่มแล้วครับพุทธศินคุณมงคลชัยเพชรสีแล้วปอนุวิทย์เริ่มเกมกำลังขันครับที่แพสเตเดียมครับวันนี้เจ้าถิ่นนะครับการท่าเรือ FC ครับอยู่ในชุดเก่งนะครับน้ำเงินส้มครับก็จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับในขณะที่ฝั่งผู้มาเยือนครับกิเลนพยองเอสซีเมืองทองอยู่ในเตดก็อยู่ในชุดสีเขียวครับสำหรับเมืองทองครับแล้วเปิดจังหวะนี้โย์เข้าไปแม่แล้วจะเกี่ยวมาได้ครับอาล้ครับ บดินพาลาในกรอบเข็โทษแล้วเปิดเข้ากลางมาวู้จะยิงครับอิสเปซแล้วลกดีๆติดเซฟครับแม่แต่ว่ามีจังหวะเ่าไปแล้วนะครับจังหวะนี้นี่เกือบไปครับเอสจีเมืองทองเกือบเสียประตูนี้ครับอ้โหูจังหวะซ้ํานี่หน่งๆเลยครับดูทีครับบดินพาลาครับแล้วจังหวะนี้มันแะเหม่อไปหน่อยครับนี่ครับบอลออกหลังไปแล้วครับโอโหลูกนี้ถ้าเข้าไปก็ไม่ได้อยู่ดีครับนี่ครับชัดเจนครับบอลออกไปแล้วครับ แต่ว่าดังวัลลำแกก็ยังผวามาเซฟไว้ได้ครับเอาละครับขึ้นมาแล้วครับสรวิทย์ผานทองเปิดเข้ากลางจังหวะนี้นม่ลึกเกินไปครับสุดท้ายไปเข้าทางของวรวุฒิศรีสุภาเลยครับทำกันได้ดีครับดูจังหวะนี้ของเมืองทองเปิดมาดนเลยจะขว้โอ้โหดูครับจะเล่นเสาแรกครับแม่สุดท้ายไม่ตรงกรอบครับโอ้โหดูครับลวดลายลีลาบราซิลเลียนครับแดนเลยครับ จังหวะหลอกของสุพรลูกที่สวยมากครับเปิดเข้ามาแล้วคว้าด้วยขวาครับโอ้โหต้องชมเลยครับลูกนี้เป็นลูกที่ลวดลายได้ดีครับแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบบาดินลาบจี้ใส่เข้าขวาแล้วกดลูกนี้ติเซฟมาอักทีเอาร การท่าเรือ f อีขึ้นนำไปแล้วครับนี่ครับบอกเลยครับใจเย็นๆครับพยายามจะไม่ดีใจครับเ k เคนครับอดิศักกลารสอนครับทำประตูที่7ของตัวเองในไทยลีกซีซั่นนี้ได้แล้วครับจากจังหวะซ้ำดูครับจังหวะของบดินครับมาเนี่ยดวลกับสุพรเนี่ยรู้ทั้งรู้ครับแต่เอาไม่อยู่ครับยิงด้วยขวาโอ้ดังมาลำปัดมาแล้วตรงนั้นเนี่ยตำแหน่งดีจริงๆครับอดิศักกลายสอนครับ สภาพทีมที่ถือว่าขาดเยอะด้วยนะครับในเกมวันนี้ที่แพสเซเดียมครับเปิดเข้ามาเอาละครับวร์รูต้องปัดแล้วบอลยังไม่ออกเอ้าอุ้ยล้มมูหูเลยครับพันหลังบ่งเลยครับสุดท้ายยังเคลียออกมาได้ครับดันเลยแล้วเปิดเข้ามาอุ้ยนัตตอลล็อกโอ้โหเนี่ยครับเอาชนะตัวประกอบอย่างดันเลยด้วยครับแต่ว่าบอลมันออกหลังไปครับเปิดด้วยขวามาครับแล้วลอยมาตรงนี้ครับนี่ครับได้เช็ดตรงนี้ครับคืออาจจะไม่ให้เสียงกันครับระหว่างเอลิสตอรล็อกกับอิศักดิ์ไกรสอนครับ นาครับลูกเตะจากปากประตูครับของฝั่งท่าเรือแม่แต่ว่าผู้ตัดสินครับคุณมงคลชัยเพชรศรีครับปอนุวิทย์ผลเวลากันขันในครึ่งเวลาแรกนะครับที่เพสรสเตเดียมครับการท่าเรือเอฟซีครับขึ้นนำเอสจีเมืองทองยูเนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหาแล้วครับคุณมงคลชัยเพชรศรีครับให้สัญญาณเริ่มเกมครึ่งเวลาหลังครับที่เพสรสเตเดียมครับเดี๋ยวต้องดูว่าฝั่งผู้มาเยือนนะครับ มาริโอยูรอฟสกี้นี่จะขยับแบบไหนด้วยนะครับในการที่จะกลับมาในเกมนี้ครับคือกล้องก็จับมาที่เอเลียสดอลเลอ์โอ้โหโลลูนนี่ตกแล้วไม่ได้กรอแก้โทษผู้ยิงตีเข่าเคลียวมาได้ครับแล้วกดอีกทีนึงครับเอเลียสอีกทีนึงครับแม่เนี่ยครับตีดาวแล้วก็คืนดิวรมรัมแล้วจะฟองเอาลูกแคนบอลหรือเปล่าครับดูอีกทีครับจังหวะเปิดของประกรณ์ครับแล้วเป็นเอเลียสได้มงกงตรงนี้ครับโอ้โหแล้วตีเข่ามาได้ครับโฮชาก่อนที่จะมาสำจังหวะสองครับ ช่วยทีมได้แล้วครับลูคัสโซชาจังหวะจากข้ามบอลของโกซุนกีครับเลี้ยงมาตรงกลางสรวิทแล้วเติมมาครับทางขวาสุพรปีนะกาตาโผกดลูกนี้โอ้โหครับทางเสาไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้โหลองยิงดูเองครับตัดจากขวามารับบอลตรงกลางครับดูครับจังหวะพาบาของสรวิทําทำได้ดีครับเนี่ยดึงผู้เล่นท่าเรือไปหมดเลยครับแล้วสุพรีช่องแต่ยิงตรงนี้เนี่ยมัน ใส่หลังเท้าติดไซ้อยออกหลังไปครับจริงๆทางขวานี่มีสารัตกันยโรดรออยู่นะครับใช่ครับเลือดกมีครับแต่ว่าทึ่งหลังแกบแม่มาครับเติมมาแล้วทางซ้ายสอรวิทกดตรงนี้แม่ติดแซมครับเอาละครับยังเก็บได้แล้วเตาทีนึงสารัตในกรอบเทตวดคืนกลับมาโดนเคลียร์ทิ้งตูมาเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ครับซาโตะเล่นกับสอรวิทได้สวยเลยครับแล้วเข้าซ้ายด้วยครับตรงนี้วรวุฒต้องปัดและสารัตตรงนี้ไปเลือกจังหวะเล่นหลายจังหวะก็ เร่การท่าเรือ FC ีนี่มาลครบแล้วครับลูกนี้ถือว่าให้ดีครับแล้วเข้าซ้ายข้างถนัดด้วยครับสรวิทย์ไปทางซ้ายแล้วครับเอาแล้วครับไดสุเกะสาโตะกดลูกงนี้แม่ตรงกรอบครับแต่ว่าวรวุฒรับไปได้ครับจังหวะเปลี่ยนจากขวาไปซ้ายทำได้ดีมากครับสรวิทพานทองให้มาซาโตะจับแล้วนิติพงศ์ไม่เข้าก็ลองกดเลยครับจังหวะนี้ปกกณ์เปลมพักปกกณ์เห็นไม่มีใครกดเองดีกว่าครับแม่เจ้าตัวเหมือนจะเลื่อนลมด้วยแต่ว่าบอลก็หลุดเสาไกลไปครับ ยิงได้ลุ้นเลยครับแม้จะลื่นครับนี่ครับรับบอลมาแล้วแตะมาตรงนี้เนี่ยไม่ er มีใครเข้าประกบแกก็ลองยิงดูเลยครับโอ้โหนี่ครับที่มาของคำว่าลูกยิงหล่อลื่นครับครตะกอนเปรมพักครับสรวิทพันทองครับทางขวาสรวิทมองหาดันเล็กกลับมาแล้วอุ้ยจะล็อกเข่าซ้ายลูกวิดันเล่คือยิงที่ละยิงอู้ติดแซมครับไม่ได้ครับอู้ไม่ได้ประตูตีเสมอครับเมือทอง บอลทางขวาในสมริพันธ์ทองเนี่ยมองข้างในเห็นได้เลยคนเดียวก็ต้องปาดเข้าไปเลยครับด้วยขวาแล้วดูครับพิงตรงนี้หายไปเลยครับเอเลสดอลละแล้วคล้เนี่ยยังดีว่าเอเลสยังไปตามสกัดบอลตรงนั้นได้ครับโอ้เดเลแกมหมุนสวยมากครับแต่จังหวะยิงเนี่ยมันเบาเกินไปครับนี่ครับไปกระแทกใส่บริเวณใบหน้าของรุสีสุภานิดึงครับคือคนที่พลาดก็คือเอเลสดอลลในการประกบนั่นแหละครับแต่ว่าพอแกพลาดปุ๊บแกยังไปแก้ตัวครับเนี่ยครับไปสกัดจากเส้นปากประตูเลยครับครับ ใสสุเกะสาโตยกมาวีรเทพในกรอบเก็ยทติ์ล้ยยกจังหวะนี้แม่เนี่ยครับคือจังหวะที่กระดกนี่มันยาวเกินไปครับสุดท้ายไปข้อมือของวรวุศสีสุภาครับอไอเดียดีมากครับดูสาโตชิปให้ตรงนี้ครับแล้วหลุดไปแม่ต้องชมครับแนวรับของการท่าเรือแล้วเป็นสาระยิงโงดูครับคือเกลอกกันตรงนั้นสองสามคนครับสุดท้ายเป็นสาระกันยาโรดครับยิงไปตรงตัวของวรวุศรีสุภาครับนี่ครับ ถ้าหลอกแบบนี้นี่ข่าวหน้าเราต้องสมาธิดีๆครับคือหลอกหลอกแบบสะดุ้งด้วยนะฮะไปที่เนลสันโบนิยาเนลสันเข้าขวาออกไปทางขวาครับอดิษักไกรสอนแม่ล็อกเข้าซ้ายไหลไปที่เนลสันโบนิยากรนี2-0ไปเลยครับโอ้โหครับน่ายิงประตูขึ้นนำ2-0ครับให้กับการท่าเรือ f อครับนี่ครับขอเสียงหน่อยครับชาวท่าเรือครับนี่ครับมาดามแป้งครับ สะใจสุดๆครับทำได้ดีครับโอซุนกีให้มาเนี่ครับเริ่มจากบริย่าเขาเองนะครับแล้วให้ไปทางขวาครับที่เซกิโอโซเรสครับก่อนจะล็อกตรงนี้แล้วดีดมาครับตามทางนะครับแตะด้วยซ้ายกดด้วยขวาครับผ่านดังวันลำและลูคัสโซชาเข้าไปครับนี่ครับคือต้องชมจังหวะของซิโอโซเรสเนี่ยครับแล้วยิงกันได้่เสาไกลเลยครับสลับกันเล่นตัวจริงตัวสำรองแต่ว่ายิงประตูได้ทั้งคู่นลครับ นี่ครับกราฟิกขึ้นมานาที86ครับประตู2-0ของเนลสันโบนิยาครับการเทเลฟซีสองเบซิจิมเอร์ทอนวีเตศูนย์ครับอ้าวสารัตยังได้ครับสารัตกันยโรดอุ้ยโดนจิ้มจังหวะนี้ผู้สินไม่เป่าครับโอ้โหครับเนี่ยอะไรครับจังหวะแตะโอ้โหจังหวะเข้าของเอลิสตอลล์ครับคือบอลก็โดนครับก็โดนสารัตด้วยแหละครับจังหวะเข้านี่จะอยู่ไซต์ตัวครับ จะมีสักลูกไหมสุพรเปิดมาแล้วลูกกนลูกนี้โอ้โหครับแม่เนี่ยครับมีโอกาสวางเท้ายิงเลยครับแต่ว่ายังปัดออกหลังไปได้ครับต้องชมบรวุฒิศรีสุภาเลยครับต้องโวยเพื่อนครับปล่อยให้โล่งได้ยังไงครับบอลจากสุพรครับแบ็กขวาเปิดมาแล้วเป็นแบ็กซ้ายครับตัวสำรองที่เพิ่งลงมาครับสกุลชายแสงโทโพครับได้ปลายด้วยซ้ายครับโอ้โหบอลจะแสกหน้าครับแต่ว่าวรุลุศรีสุภาแกปัดได้และดูครับโอ้โหตอนนี้ดอตะครบแล้วนะครับที่ พั a d i u มแล้วผู้ตัดสินครับคุณมงคลชัยเพชรศรีครับต่อนวิทย์บนเวลาการแข่งขันที่พั a d i u มครับก็เป็นเจ้าถิ่นนะครับสิงเจ้าท่าการาเทือกเอ佛ซีครับเปิดบ้านเอาชนะทีมพะยอเอสจีเมืองทองอยู่ในแต้ดไป2ประตูต่อ0ครับ